เอาแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ด้วยกันกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Raz หรือ Raz นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะมาเล่นใน mid lane นะครับ หรือว่าเลนกลางนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เข้าป่านะครับผม เพราะว่ามีคนแย่งป่า <laughs> อันนี้มาสองคนนะครับกับซิปนะครับผม ก็ทีแรกกะว่าตัวเองจะเล่นป่าเลยนะ แต่มีคนเขาอยากได้นะ เราก็เลยให้ไปหน่อย อ้าวหมัดแรกเข้าไป <laughs> หมัดแรกก็วืดแล้ว เออ แยบโดน แยบโดน เข้าเลยครับทีนี้ แยบเข้าไปอีกที ขอสักเปี้ยงหนึ่งอ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัว skill ของ Raz เนี่ย อืม จริงๆตัว Raz เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไม่ใช้ mana นะครับ แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีเกจของมันนะครับ ซึ่งเกจของมันเนี่ย เอ่อ เอาตรงๆนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับฮีโร่ประเภทนี้ <laughs> นะครับผม รู้สึกว่า Raz เนี่ยจะต้องเดินนะครับ มันถึงจะได้เกจโอ้ สวยงามซิป <laughs> นะครับผม แล้วก็ตัว skill หนึ่งนะครับ จะเป็นการ uppercut หรือว่าเสยให้เสยให้ให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนั้นลอยตัวนั่นเองนะครับผม รู้สึกว่าจะ stun อยู่ประมาณวิหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ skill สองนะครับ จะเป็นการปล่อยกระสุน เออ <laughs> เรียกปล่อยกระสุนไปแล้วกันนะครับผม มันจะปล่อย เออ ปล่อยกระสุน ปล่อยหมัดไฟ หมัด หมัดเพลิงอะไรก็แยบไปก่อน flicker ทีบออกมา แยบ อีกสักที อีกสักทีอะชืบหลบเปี้ยงเข้าให้ สวยงามครับ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยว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 โอ้โห ไม่ถึงอีก ไป สวยแล้ว จังหวะนี้เราสวยแล้วครับเพื่อนๆ ใครก็ช่วยเราไม่ได้ <laughs> เออ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ skill สองนะครับ จะเป็นการนะปาหมัดเข้าไปนะครับผม ซึ่งระยะมันก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผม แล้วก็ทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาติด slow ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัว ulti เนี่ยจะเป็นการ dash นะครับ เรียก dash แล้วกันนะครับผม ulti แบบโดยการผลักฮีโร่ไปในตำแหน่งที่เราใช้นะครับผม ซึ่งตัว ulti เนี่ยค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ก็นิดนึงนะครับ เวลาใช้ก็คำนวณ <laughs> คำนวณดีๆ เผื่อบางทีเราจังหวะ ulti แล้ว flicker อย่างเงี้ย flicker วืดก็มีเหมือนกัน <laughs> ส่วนการตีธรรมดาของ Raz นะครับ จะมีทีแรกกับทีที่สองนะครับ ที่ Raz จะ อืม uppercut แล้วครับ ulti สวย ตัว <laughs> เอาใหม่ การตีของ Raz นะครับผม มันจะเป็นการตีแบบตีทีแรกทีที่สองมันจะเป็นการตีแบบอยู่นิ่งๆนะครับผม แล้วก็ส่วนทีที่สามเนี่ยจะเป็นการผลักฮีโร่นะครับผมเข้า เข้าเข้าแบบ เหมือนผลักให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาหาเราก็ได้ หรือว่าผลักออกก็ได้เหมือนกันนะโอ้ชิบหายโดนล็อก เฮ้ย ulti ถีบเออแยบสวยงาม เออ ข้าต้องไม่ตายข้าจะต้องรอดรอดเฉย <laughs> ดีนะเลสเผาไม่ตายเอาแล้วครับซิปจังหวะนี้รอดหรือไม่รอดครับ <laughs> รอดซะงั้นเออดีดี ส่วนเรื่องอ่า rune นะครับผมจะเป็น Desolate สิบนะครับแล้วก็อ่า Protect นะครับตัวเนี้ยจะเพิ่ม จะมีการบวกเลือดมาให้ด้วยนะครับนิดนึงแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถวิ่งเร็วขึ้นมาด้วยนะครับใส่ไปเลยสิบเม็ดนะครับอย่างน้อยก็ทำให้แรดเนี่ยเดินเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นเจาะเกราะเวทนะครับอีกสิบเม็ดนะครับผมส่วนไอเทมนะครับผมก็จะขึ้นประมาณนี้แต่ว่าชิ้นแรกเนี่ยของผมจะเลือกมาเป็นเจาะเกราะเวทก่อนนะครับให้ตัว Raz ของเราเนี่ยมี damage ที่ค่อนข้างแรงในช่วงต้นเกมนะครับผมแล้วก็ชิ้นที่สองก็เอา อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ลงทุน ulti flicker แม่งไปชนตัวหลังอย่าบอกใครนะเดี๋ยวเขารู้หมด <laughs> อืม อัปเปอร์คัตก็ว่าวเอาแล้วครับมูลาดเข้าลึกไปเอาชืบได้ดาซี่สวยอยู่ ไปไป เฮ้ยแรดเอ้ยไม่ใช่แรดแรดนั่นมันเรา <laughs> นาคอสพูดผิด แย้บไปเอาแย้บว่าวครับ จังหวะนี้ แย้บเข้าไปต่อครับ แย้บไปต่อครับ <laughs> คือตัวตัวของแรดเนี่ยถ้ามันถ้า skill สองโดนเนี่ยตัวเกตอ่ะมันจะไม่เสียนะครับผมเพราะฉะนั้นก็พยายามต่อยให้โดนนะครับผม โอ้ชิต อ่าโอเค เพื่อ ซิปเราไม่รอด <laughs> ส่วนเรื่องไอเทมนะครับผมก็จะมีรองเท้าเจาะเกราะนะครับเจาะเกราะเวทนะครับผมแล้วก็ Boomstick แล้วก็มงกุฎเวทนะครับแล้วก็เจาะเกราะเวทอีกสักชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นที่ห้ากะว่าจะขึ้นมาเป็นดูดเลือดนะครับผมดูดเลือดเวท เราจะได้แบบแยบเรื่อยๆแล้วก็เลือดเด้งตลอดนะครับผมจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยเฮ้ยหลบทันหลบทัน แยบเข้าไปครับ เฮ้ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนเล่น Raz นะครับ จะแรดหรือจะ Raz เออขอสองคำนี้แล้วกันนะ <laughs> โดยส่วนใหญ่นะครับ ที่เขาเล่น Raz กันเนี่ยเขาจะเก็บตัว อ่าการโจมตีครั้งที่สามเอาไว้นะครับจริงๆถ้าเราไม่โจมตีเนี่ยประมาณห้าวินะ มันจะเป็นการ เตะหรือว่าถีบฮีโร่ฝั่งตรงข้ามให้มันติดติด ซี ซี ได้นะครับแล้วเราสามารถข้ามกำแพงได้ด้วยนะของ อ่าของตัวทีที่สามของแรดนะครับอธิบายไม่ถูกอ่ะไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้เฮ้ยชืบโอ้โห เสีย flicker เลยว่ะไม่เป็นไรถือว่าคุ้มหอกโดนหอกโดน skill สองไป ulti อะชั่ว ซิปซิปลูกพ่อซิปลูกพ่อเออ <laughs> กล้าได้กล้าเสียหน่อยนะครับผมเล่น Raz เนี่ย เพราะว่าคือ หนึ่ง damage เราแรงนะครับ สามารถจ่าย skill โดยที่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยนอนได้ใน combo เดียวเลยนะครับผมย้ำนะครับว่า combo เดียวเลย ยิ่งใครเล่น Raz เป็นเนี่ยแล้วเล่นดักพุ่มดักพุ่มเก่งนะครับผมได้ได้ kill มีโอกาสได้ kill ค่อนข้างสูงนะ ปึ๊บแย็บเออสวยไม่ได้ kill ไม่เป็นไรนะครับ พยายามเนี่ยอ่าพยายามเก็บ passive ของมันนะมันใช่ passive หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเก็บทีที่สามอ่ะเออ เอาละครับจังหวะนี้จะไม่ ulti flicker นะครับแต่จะ ulti ถ่ายเข้าไปดื้อๆต้องได้ kill โอ้ย shit ไม่ได้ kill นะครับผม <laughs> เข้าไปลัดไม่ทัน โอเคเราได้ Boomstick แล้วนะครับตัว Boomstick เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวทำให้ skill สองของเราเนี่ยมันกระจาย damage ได้มากขึ้นนะครับผม ไม่มีใครมาทำ creep ป้อมเราก็มาดันเองไม่ต้องแปลกใจเรื่องชื่อนะครับอันนี้ยืม ไอ ดี เขามาเล่นอีกทีหนึ่ง <laughs> rank คอนสิบกว่าดาวนะ แย้มเข้าไป และอีกอย่างนะครับ Boomstick เนี่ยมันจะ slow มันจะมันวืดมันวืดมันจะ slow ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ พยายามแยบไว้บ่อยๆ เอ้าเหี้ย โอ้โหอุตส่าห์ ulti flicker เข้าไปอย่างหล่อเท่แต่วืดเอ้ยไม่ใช่ ulti flicker ดิ <laughs> Uppercut แล้วก็ flicker เข้าไปนะครับผมคิดว่าระยะมันจะถึงเอามัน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  เอาเกียรหมดเกียรหมดฮัลโหล เอาบ้านก็ได้วะ หน้าแตกเลยหมอไม่รับเยอะอ้าวโดนโอ้โหแยบดาซี่โคตรแรงเลย เห็นไหมเราบอกแล้วว่า damage มันแรงแต่ว่าต้องคำนวณเกรดของมันให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเราจะได้แค่ถ้าไม่ skill หนึ่งก็ skill สองอย่างเดียวนะครับบางทีเราไปเออเอออิงอิงคือแบบ เกรดมันไม่พอ ulti อ่ะอันนั้นคือเดี๋ยวเราจะน่วมเองนะครับผม <laughs> เอา ไปแยบใส่นกซะงั้น ไม่มีใครคอยกันเลนบนเลยเว้ยวิ่งมาก็วิ่งมากันหมดเลย บนบน ต้องให้ซิปเราไปกันบ้านเนี่ยนะฮัลโหล <laughs> พยายามจ่ายด้วยตัว skill สองบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ คอยดักพุ่มไว้เนี่ยเราจะคอยแบบ ทำ passive ของมันเฮ้ยชืบ ulti อ่า ได้มาหนึ่งใจเย็นลูโบอ่ะชืบอ่าจุกจุกใส่จุกเอาเชี่ยว้าวว้าวแล้วสลิมสลิมระวังเพื่อนเออได้อยู่ได้อยู่แย้ไปอยู่ห่างไว้ครับ uppercut เอ้ยเฮ้ยเกือบไม่รอด <laughs> โอเค เยี่ยมมากเลยเพื่อน ฮ่าฮ่าไม่เลว ตอนนี้เราก็ได้ทั้ง Boomstick แล้วก็มงกุฎเวทมาแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะออกเจาะเกาะสักชิ้นหนึ่ง รอดักรอดักเลือดน้อยใช่ว่าจะจำเป็นที่จะต้องกลับบ้านนะครับแต่ต้องคอย save ตัวเองไว้อย่างดีนะครับผมเพราะว่าเราเลือดน้อยนะ คอยแยบอยู่ห่างก็พอนะครับ แต่ถ้ามีจังหวะคิวได้ก็ใส่แน่บอกเลยโอ้ย shit โอ้ย shit โอ้ย shit ซิปฮัลโหล เศร้า ซิปช่วยไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เพิ่งแตกตัวที่สองก็ ก็ถือว่าโอเคนะ หลังจากคิวมาแล้ว แปด ตัวนะครับผม <laughs> พยายามเช็ค minimap บ่อยๆนะครับ แล้วก็สังเกตฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดมากน้อยแค่ไหนนะครับ จริงๆมันมีบอกอยู่นะไอ้ตรง minimap นะครับ ไอ้ช่วงระหว่างรูปของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะมีการบอกเลือดอยู่นะครับ แต่ให้ชัวร์ก็เลื่อน minimap เอาจะดีกว่านะครับผม ไปครับ ทำ wave creep กันต่อ แยบเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเพื่อนเราจะ fight เอาเลยครับ จังหวะนี้ ulti ว้าวเฮียว้าว <laughs> เฮียอุตส่าห์ลงทุน ulti flicker มันยากกว่าที่คิดไว้นะครับผม ไม่เห็นเหมือนที่คิดเอาไว้เลยนะ <laughs> สิ่งที่คิดไว้นี่คือแบบ ulti แล้วก็ flicker เข้าไปแบบชุ่งได้ kill อะไรอย่างเงี้ยเออเออซวยแล้วซวยแล้วเพื่อนซวยแล้วเอาตัวหลังเอาจืบเอาโอ้เฉยๆโหซิปมาอมเราในจังหวะที่จะได้ kill ซะงั้น ถอยถอยเพื่อน เอาแค่พอได้ก็พอ <laughs> ขึ้นบ้านเขาได้ปะวะ น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ แต่คอยป่วนเอาไว้ ตัด damage ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไว้นะครับ ไม่ใช่ตัด damage สิตัดเลือดนะครับผม อ่า แย้ไป เขาไม่กล้าเล่นกับเรานะครับ เพราะว่า damage เราค่อนข้างแรงนะครับ อย่างนาคอนเมื่อกี้ โดนไปพัวเดียวก็จุกแล้วเหมือนกัน ลูบูก็โดนแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอาว่ะ เอาว่ะ ขอแยบหน่อย แยบคนไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ แยบ creep เราก็เราก็ไม่เสียเกรดเหมือนกัน แยบ รอ รอซ้อน เจ้า เจ้านี่ชื่ออะไรวะ เออ รอซ้อนเจ้ามูลาด <laughs> กว่าจะนึกชื่อได้ Holy shit เอ๊สวย uppercut เหี้ยอะไรวะเนี่ย นึกว่าจะ uppercut แบบทะลุกำแพงปะโถ เอ้า ลูบูก็ยังมาโดนอีก หาเลือดไป โอ้ย ซิป ซิป เราว่าซิปถอยดีกว่า <laughs> โอเค ดูดเลือดเรามาแล้วนะครับ ดูดเลือดแบบขั้น ขั้น <laughs> เขาเรียกขั้นอะไรวะ ดูดเลือดแบบยังไม่เต็มชิ้นนะครับผม แต่ก็ยังพอแยบๆได้อยู่นะ หลายคนอาจจะได้ยินเสียง เสียงลมเข้านะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ขับรถเล่น <laughs> หยอกๆนะครับ เครื่องมันร้อนเลยต้องหันเข้าพัดลมนิดนึงนะ ทำอะไรไม่ได้ก็เนี่ยแหละนะ อยู่อย่างเงี้ยแหละ ตัดกำลังเข้าไปนะครับ โอ้ มีหน้าโดนเบาจัง แยบ สักแยบ อ้าว ตัดบูแล้วครับ ทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรแวบๆ เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ชึบ โอ้ลิชิต ชิง ชิง จังหวะนี้ไม่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวจะตายเป็นตัวที่สามนะครับ ไม่ดี <laughs> กลับบ้านดีกว่า ขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งเพื่อน เอา ไม่กลับแล้วก็ได้เพื่อนแม่งตั้งหน้าตั้งตาจะบวกอย่างเดียวเลย ไม่เป็นไรนะครับ เรามีดูดเลือดมันมาอยู่นะ เออ ดูกับคลิปเอาแล้วกัน ปล่อยกิ้งกือ <laughs> ฮัลโหล เขาเรียกมังกรว่ากิ้งกือกันเหรอ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เหลือแต่รอเอ็นนะครับ รอคลิปเรามาก่อน ถ้าชืบแยบเข้าไป เน้น skill สองอย่างเดียวนะครับ ไว้ถ้าฮีโร่เขาเข้ามาล้วงเราเนี่ย เราค่อยใช้ตัว skill หนึ่งหรือว่าใช้ ulti นะครับ ในการเปิด fight หรือว่าถอยก็ได้นะครับผม แย้มเข้าไป คลิปเรายังยืนอยู่ เซฟ เออ เออ ชืบ เอ้ย มันล้าง ฮัลโหล นึกว่าจะหล่อเท่ นาคอส ต้องเอาแล้วแหละ สลิมหอกสวย แย้มเข้าไป สวยงาม จังหวะนี้ต้องได้ เอ็ม วี พี แล้วแหละ คิวขนาดเนี้ย <laughs> โอเคนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเล่น Raz หรือว่า Raz นะครับ ใน mid lane นะครับ จริงๆมันเล่นง่ายนะ ถ้าเรารู้จักดักฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเป็นนะครับ แล้วก็คำนวณ damage ของเรากับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามให้ดีนะครับผม เพราะว่าจะทำให้ตัว Raz ของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถ kill ได้ใน combo เดียวอะไรอย่างนี้นะ ยังไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย